ปลดล็อกความสวยกับ Narada Clinic นะคะ หมออ้อ Narada Clinic สวัสดีค่ะสำหรับคลิปปลดล็อกความสวยใน อี พี นี้นะคะ หมอก็จะมาปลดล็อกความสวยให้กับคนไข้ในโจทย์ที่ว่านะคะ คนไข้เนี่ยมีปัญหาคืออาเวลาถ่ายรูปทางด้านข้างเนี่ยปลายจมูกเนี่ยดูไม่มีมิตินะคะ ดูเหมือนปลายตกปลายงุ้มเนาะ บริเวณทางด้านบนเนี่ยก็มีสันอยู่นะคะ แต่ว่ากังวลเฉพาะบริเวณปลายอยากได้ให้มีการยกบริเวณปลาย แล้วก็โจทย์ที่สำคัญก็คือว่าอยากให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ดูแลง่ายพักฟื้นไม่ต้องนานเนาะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงบริเวณด้านบนเนี่ยอยากได้แค่แบบ มีลำดับหรือว่ามีระดับที่สูงขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ในเคสนี้นะคะ หมอปลดล็อกความสวยของคนไข้ตามโจทย์ที่คนไข้ต้องการเลยนะคะ เรานะคะเลือกในส่วนของการยกปลายหรือปรับโครงสร้างบริเวณปลายจมูกที่เรียกว่า semi tip lock นะคะ คือการแก้ไขเฉพาะบริเวณปลายจมูกนะ โดยเป็นการแก้ไขโครงสร้างภายในให้มีลักษณะของการยกปลายขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนทางด้านบนเนี่ยคนไข้โครงสร้างของจมูกอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ ไม่ได้มีฮัมหรือว่ากระดูกโป่งตรงบริเวณนี้มากนะคะ หมอเลือกใช้การร้อยไหมนะคะ ซึ่งเป็นไหมถาวรในการที่จะยืดผิวบริเวณนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่ง ข้อดีของการใช้ไหมในการยืดผิวเนี่ยก็คือว่า บอบช้ำน้อยนะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติทรงจมูกเดิมนะคะ ไม่มีการเอียงเบี้ยวทะลุแน่นอน เนื่องจากเป็นเส้นไหมนะคะ ไม่ได้เป็นแท่งซิลิโคนเนาะ แล้วก็เป็นวัสดุที่สามารถละลายได้ก็คือจะค่อยๆกลืนไปกับผิวนะ แต่ว่าประสิทธิภาพในการยกเนื้อขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะถาวรเลยนะคะ ข้อจำกัดของการใช้ไหมเนี่ยก็คือว่า ถ้าเกิดว่าบริเวณนี้จะมีต้องการปรับหรือว่าให้โด่งมากๆเนี่ยไหมก็ไม่สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าในเคสนี้เหมาะเพราะว่าสันบริเวณนี้ไม่ได้มีปัญหาเยอะนะคะ และคนไข้ต้องการความเป็นธรรมชาติพักฟื้นน้อยนะคะ ส่วนบริเวณปลายเนี่ยจะต้องมีการเปิดแผลนะคะสองฝั่งเราเรียกว่าเป็น semi open นะคะ ก็คือเพื่อเข้าไปแก้ไขบริเวณปลาย มีทั้งการเย็บ interdome เนาะ แล้วก็มีในส่วนของการแก้ไขเนื้อเยื่อภายในเป็นการเย็บเนื้อเยื่อภายในให้มีลักษณะของการยกขึ้นนะคะ ประกอบกับการใช้ตัวเนื้อเยื่อเทียมเพื่อทำให้เนื้อบริเวณปลายเนี่ยมีลักษณะของมีเนื้อที่มากขึ้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเห็นว่า ปลายของคนไข้เนี่ยดูดีขึ้นนะคะ ด้านบนเนี่ย มีการยกสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ ตามที่คนไข้ต้องการเนาะ แล้วก็ข้อดีอย่างนึงก็คือพักฟื้นน้อยนะคะ ไม่บอบช้ำมาก เนื่องจากเราไม่ได้มีการปรับโครงสร้างทางด้านบนที่เป็นกระดูกนะคะ ก็เป็นการปรับบริเวณปลายที่ทำให้ดูมีมิติขึ้นนะคะ แล้วก็ถูกใจคนไข้นะคะ ก็ถือว่าโจทย์ความสวยนี้เราได้ปลดล็อกให้กับคนไข้ได้สำเร็จนะคะ สำหรับคลิปต่อไปจะปลดล็อกเรื่องอะไรก็ฝากติดตามช่องของ Narada Clinic ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ